เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับภารกิจนะครับ หรือว่ากิจกรรม สี่พัน นั่นเองนะครับ ว่าวิธีการลงแล้วก็วิธีการเล่นเล่นอย่างไรนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีภาพบรรยากาศต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับว่าเราจะซื้ออะไรนะครับ โดยการใช้เหรียญ สี่พัน ซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะฮะ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี นะครับ อาร์ โอ วี หรือว่าจะเป็นเกมในกระแสนะครับ Ragnarok Origin นะครับ Honkai นะครับ หรือว่าจะเป็น Summoner War Chronicle นะครับ เราก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ แพ็ค Ragnarok ตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมบอกชื่อช่อง NutserX ไว้ด้วยละกันนะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆเติมเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เขาเรียกว่ากิจกรรม สี่พัน นั่นเองนะครับเพื่อนๆ กิจกรรมนี้นะครับจะเปิดให้เล่นเวลา สามทุ่มครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งนะครับ สิ้นสุดของการทำลายนะครับ จะแลกไอเทมได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เรานะครับกดไปที่นี่เลยนะครับ อีเวนต์แล้วก็ให้เรากดมาที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ไปเลยนะ ตัวละครของเรานะครับจะเดินมาที่ map กิฟเฟนนะครับ หลังจากเดินเสร็จแล้วนะครับ ตัวละครของเราจะคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดอันล่างนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ตัวละครของเราจะวาร์ปไปนะครับ ใน map แบบนั้นแต่นะครับ เราต้องเป็นหัวตี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ จะทำการกดยืนยันเท่านั้นนะครับ พอกดเสร็จนะครับ เราก็จะเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับในส่วนของ อีเวนต์ สี่พัน นะครับ หรือว่าภารกิจ สี่พัน ก็ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับโจมตีในส่วนของ monster ทั่วไปเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นมาจากแผนที่นะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนะครับ เหรียญนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ บางทีอาจจะได้ ยี่สิบ นะครับ สี่สิบ ห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็อาจจะมีเศษหนึ่งเศษสองตามรูปนี้เลยนะครับ ว่าเราโจมตีอะไรนะครับ หรือว่าเราได้ในส่วนของ assist อะไรบ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ก็กดมาที่ข้างบนตรงนี้ได้นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าจะได้รับในส่วนของเหรียญนะครับ หกสิบ นะครับ หรือว่า ยี่สิบ หรือว่า แปดร้อย ห้าร้อย นะครับ ตามศักยภาพของตัวละครเรานะครับ ที่สามารถไปโจมตี monster ที่อยู่ใน map ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโจมตีให้ดูแล้วครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ให้เราเดินไปตาม map นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของพวก monster ที่เราโจมตีแป๊บเดียวตายนะครับ เราก็จะได้เหรียญประมาณ ยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ จะได้เหรียญประมาณ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นบอสนะครับ บอสเนี่ยก็อาจจะโจมตีประมาณเศษหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดตายเนี่ยจะได้ร้อยหนึ่งนะครับ หรือว่า เจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะตายยากนะครับ ให้เราโจมตีตัวเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็ในการที่เราเล่นกิจกรรม สี่พัน นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะฮะเข้าตี้นะครับ เราจะทำ quest ได้เร็วมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะครบ สี่พัน แล้วนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ แล้วก็กล่องตรงนี้นะครับ ให้เรากดเก็บได้เช่นกันนะครับ เราจะได้ในส่วนของเหรียญนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน ยี่สิบห้าไหมอ่ะได้ประมาณสิบสองนะครับ สิบสองบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดดูตรงนี้ได้นะ ว่ากล่องได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ Artifact อันนี้จะเป็น คะแนนประมาณยี่สิบนะนะครับประมาณยี่สิบ แล้วก็บางคนอาจจะ เอ เอฟ เค ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดบางคนนะครับก็ เดินตีนะครับจะเร็วกว่านะครับแล้วก็บอสนะครับเพื่อนๆถ้าบอสเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับมีเอฟเฟกต์อยู่ใต้เท้านะครับจะให้เราทำการโจมตีนะครับเราก็จะได้เยอะกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมองว่า เรานะครับโจมตี monster ตัวเล็กๆดีกว่านะครับเมื่อเราทำการโจมตีนะเราก็จะได้เยอะมากกว่าเพราะว่ามันตายเร็วแล้วก็เกิดไวใช่ไหมครับถ้าเกิดตีบอสเนี่ยมันนาน ตรงนี้ผมก็เก็บครบแล้วนะครับก็คือ สี่พันทับสี่พัน นั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถกดออกได้เลยนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการกดออกแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้โดยการที่วาไปที่คาฟ้านะครับ โดยการที่เราเดินไปหาคาฟ้านั่นเองนะฮะสำหรับภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็บอกเขาเลยนะครับว่า ครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเดิน กลับไปหาคาฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับคาฟ้าช็อปนะครับนี่นะครับตรงนี้เราสามารถซื้อได้นะครับโดยที่ ใบวาร์ปนะครับจะเป็นใบวาร์ปที่ราคา ห้าหมื่น นะครับเราสามารถซื้อได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับก็คือ ห้าแสน นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆก็เหมือนคาฟ้าปกติเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถกดไปที่คาฟ้าได้นะครับแล้วก็กดไปที่ออกจากสนามรบนะครับเมื่อเราทำการออกจากสนามรบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเราจะวาร์ปมาที่กิฟเฟนเช่นเดิมนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับแล้วกดไปที่อันแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของ Redeem Shop นะครับจะเป็นในส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับเราจะได้เหรียญต่างๆเนี่ยนะครับมาแลกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละชิ้นนะครับราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็หนึ่งอันต่อสี่ร้อยนะครับตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกาชาจะเป็นพวกการแตกนะครับตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังรีไฟนะครับยังไม่ถึงสิบยังไม่ถึงเจ็ดนะครับก็แนะนำให้ซื้อพวกในส่วนของโอลิแล้วก็อีลูก่อนนะครับก็ให้ทำการซื้อไปก่อนนะครับสมมุตินะซื้อไปสิบอันก็ราคา หนึ่งพันหกร้อย เองนะครับถ้าซื้อทั้งหมด ห้าสิบนะครับก็อยู่ที่ แปดพัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับยังไม่ขึ้นสิบก็สามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการ หาในส่วนของเงินนะครับอีเดนก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ สามแสน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้าร้อยนะครับ ก็มีแล้วแต่ไซส์นะครับแล้วก็ซูเปอร์คุกกี้นะครับก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับอันนี้คือการที่เราเอา คุกกี้นะครับไปให้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็พวกการ์ดกาชาปองก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็การแตกก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าการแตกนะครับ เราต้องใช้เซนีในการซื้อด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้าพัน ก็หลักๆแล้วนะครับ ผมมองว่าที่คุ้มที่สุดน่าจะเป็นโอลิกับอีลูนี่แหละครับ แล้วก็โมราคอนก็โอเคอยู่นะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่ามันได้แค่หนึ่งอันนะ นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม สี่พัน นะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม สี่พัน นะครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเรามานะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งมาด้วยแล้วกัน วันนี้สวัสดีสวัสดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากสมัครสมาชิก หรือว่าอยากสนับสนุนช่อง NutserX นะครับก็อย่าลืมนะครับกดสมัครมาได้เลยนะครับ เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่สมัครแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสมัครกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับ